ไปมันใส่
ตอนนี้กำลังเก็บอ่าเลือกผ้านะคะผ่าลายแห้งพี่น้องแต่ว่า
สวัสดีครับ เฮ้ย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 
อีหยังก็เจอจอท่านนี่อย่างอะ
เฮ้ย
จอท่านนี่อย่าง
เฮ้ยอย่าถ่ายครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นนท์ นนท์
เดี๋ยวนะครับ
นนท์อย่าถ่ายครับผม
เดี๋ยว
เออไปนูกี่ตัวนั้นหน่อยอยู่พี่น้องเบิ้งเสื้อผ้าลายแห้งเจะยิงเลือกเอาไปเต็มตู้เจ้าของเนี่ยเลือกเอาให้เป็นนักตู้เจ้าของเนี่ย
เมื่อยเมื่อย เมื่อยเลือกบ่หกเจ้าของ
เอาเลือกเสื้อผ้ามาอย่างคือสิเมื่อย
อย่างนี้ข้างนี้
เฮ้ยเราจะใส่เงินโอเคเดี๋ยวเราทำแบบไหนได้หรอ
อย่างคุณตาแล้วเจ้าเอาไปใส่เออเจ้าเห็นมันย่านบาดขอใจไม่ได้ประมาณ
เป็นบ้า เช็คเบิ่งเอาแล้วเดี๋ยวไปงาน เป็นบ้าหลายเร็ว
ใจ แล้วก็
เฮ้ยเฮ้ยพับแล้ว
คุณตา
มันแตกแล้วล่าสุด
พับแล้ว
ใจ
พับแล้วอย่ามาดึงออก
ใจได้มาเหยเบิ่งกันไหนอีนนท์มาเหยเบิ่งกันน่ะยายตอบ
พับแล้ว
คือดอกกำลังกายบ่
ยายตอบเหี่ยวเฮียแล้ว
คือดอกจริงนะนี่
ไป อุ้ยไปที่หอร่างกายได้ไหน
ลุกออกไป
ข่อยสามารถออกกำลังกายแล้วเขาไม่ได้ใส่ไอ้เกียร์
อุ้ย
ลุกออกไป
เออ
ข่อยสามารถใส่ออกกำลังกายบ่ได้ใส่จักเกียร์
ให้ทำได้เลยนุ่น
ลุกออกไป
เราสามารถสุดแล้วออกกำลังกายแล้วก็ช่วยนะ
เฮ้ย
โอ๊ยเออได้เยอะได้เยอะ
เฮ้ยเตะนั่น
เอ อ
ไปไปบอยอีโน่นนี่
คือออกกำลังกายด้วยใส่
ตายแล้วพี่น้องเพิ่งเพิ่งใจหาน้ำหมอดปอดที่บ้าน
ได้เลยล่ะ
เอออยากง่ายอยู่
นอนมันก็ไปใส่กับอันนั่นได้อยู่ได้อล่ะ ตายแล้วเจ๊หญิงเหี่ยวเหียแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเนาะ
เสือเจ้าได้ออดัน ตายแล้ว
ยังไม่
อะไรเนี่ย
ตายแล้ว
ไม่ได้กล่องเดียวเฮียเหรอ
กันแล้ว
ยายตอบเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บอก
ยังปวดเนี่ย
ยายตอบเหี่ยว
ย่อ
เออน่ะสวยอยู่
เหียแล้ว
ตัวนี้ซื้อมานี่นนท์เนี่ยใส่แถลงหันนี่แหละเดี๋ยวของมันใส่อยู่
ประมาณใส่ยักเหลืออยู่ดีนี่
ยืดระบาดยืดใส่ออกมา
โอ้ไม่ได้คือมาสิออกร่างกายเรียนนะ
นอนนอนเอามาเหยแม่เบิ่งกันนะกระโปรงตัวนี้มันเป็นยังไง
เหนื่อยเหนื่อยละแม่
ว่ามันคือขาดหรือบ่
บัว
หัวขาดหรือบ่
หัวมันรู้สึก
อุ้ยหัวพี่ง่ายเลยสิ
โอ้ยยังยังจะมายืน
อยากให้เป็นห้อยเลยสิ
รอบสุดๆไปอีกเลย
ก็สิบ่
สุดไป
เป็นมาไหลเอาใส่ไหนอยู
ว่าสิบ่อยู่แอวและล่ะ
่ ได้มันไม่ได้อย่างอยู่เด้นี่
ว่าสิ ว่าสิใหญ่ปานแล้วก็สิบ่อยู่แอวและล่ะ
อีโรนนี่ใส่ตัวนี้ยังว่าใส่ย่างมันไปเรียนใหม่เหรอแม่
ลุก เร็ว
อุ้ยก็เกิดเธอเย็น
เร็ว
ยังไม่
ข้างหลังนี่เหรอ
ก่อน
เห็นหนาเป็นผู้หญิงอ๋อก็จะหือหือกันเลย
อุ้ยแต่มันต้องใส่กับเสียงส่งคนอยู่ดิ
เอาไปใส่ให้ให้ให้เอากันเอาไปเลยเอาใส่ได้เอาไปเลย
เออ ไปเปลี่ยนในห้องน้ำ
ดูเรื่อง
จะเห็นไปเปลี่ยนในห้องน้ำพี่
ใส่เลยเอาไปมึงสิบ้านให้บ้านหลังให้
เออ อย่างยาย
ซื้อกระโปรง
บัวบัวมันบ่มีตู้ใส่มันหลาย
ไม่ก่อนใส่อะไรอยู่ด้วยน่ะ
เออ มาเดี๋ยวหันหลังให้มาหันหลังให้
ไอ้อีเน่า
เออเอาไปให้อีหนังนาว
อุ้ย อุ้ย
เจ๊ยังก็ใส่ได้ยินขาสั่นๆน่ะพอดีล้วนนั่น
อุ้ยแบบโชว์หลัง
นั่น
ใช่เออ
ฮะ
เจ้าของ
คืออยู่ มามาจ้า
เจ้าของขาสั่นพอดีเลย
เดี๋ยวออกร่างกายเอาแผลเดี๋ยว
สิเปลี่ยนใส่กันน้ำเอ็น
นี่ใส่ได้
เดี๋ยวที่ไปเดินเส้นทัน
เจ๊ยิงวางอีนอนที่หลัง
เอามาสวยอ่ะ
เออไป
สวยอยู่ดี
ไปเรื่อย
สวยมาก ยังใส่ยังไปเรียนใหม่
โอ้ย
เอามาสีได้เนาะ
โอ้ยครับ
โยคะโยคะเรียนโยคะ
อันกินข้าวว่ามันบอลว่า
บ่แม่น
พี่น้องเบิ่งลอง
ใส่มาเลย
ใส่ผิดทาง
สุด
อันกะละมังนั่นกินเบิดอยู่แม่นบ่
อันนี้ข้างหลัง
เบิดเลยเนาะ
กะละมังหนึ่งคิดว่าที่ว่าที่
ซีบอยู่ข้างหน้าบ่
ไขวันก็ขึ้นตัวกินไรไปนั่น
เออซีไปอยู่ข้างหน้า
ต้องใส่หมวกเนาะ
อ๋อ
เอ้า
เดี๋ยวเป็นอะไร
ซีบพี่
คือสิอยู่ข้างหน้า
เอาเบิร์นอยู่ข้างหลังนี่
บอกเออก็ดีแล้วล่ะมันจะเหี่ยวไง
อ๋อว่าเป็นผู้ชายเขาจะปวดซิบข้างหน้าเงียว
เขาซื้อมาเขาบ่ทันใส่
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้อง
สมองกับร่างกายไหม
พี่น้องอีน้องอีน้องก็ไม่ได้สิ
เอามันหลงมาล่ะ
หลม
เป็นอย่างที่สิบน
นี่ดีที่แตก
อุ้ย อุ้ย
น้ำนาง
อยากก็ได้
อุ้ยพอดีเลย พอดีเลย
นี่
บัว
เดี๋ยว
ไงมีโบอยู่
มันแน่นคอ
เดี๋ยวไปใหญ่ขึ้นนะ
ใจยี่กับความก็เล่าใส่ใส่แบบนี้ที่เห็นว่าเย็บแล้วยังใส่
สวยบ่คุณตาสวยไหม
สวยพอดีเลย
นั่นคือเห็ดหนังสัน
พอดีอยู่บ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 ่ใหญ่
ไม่ใช่ยัง
ย่องโว้ยไง
ได้อยู่ได้ได้ได้
เจ๊
เฮ้ยหายใจออกบ่
หาใส่
หนอนก็หัว
แต่ว่าใส่สูงเขียวตัวเก่าดี
โอ้ยก็ด่านั่นเราได้เห็นจอได้ดูดิอยู่นี่แล้ว
ใส่เอา
เอาให้ยีดังหน้าดังหน้านี่ใส่ได้อยู่
บัวเดี๋ยว
ว่าแม่งยังหรอกว่าหัว
เป็นหยังสิใส่อยู่บ่
ให้ผู้ต่อใส่แล้วมองกัน
มันมีคนใส่ได้อยู่
บ่ได้บ่ได้อย่าล้มอย่าล้ม
ผู้ต่ออาจจะใส่ได้เอ๊ะ
เจ้าดูถูกข่อยมาเงี้ย
เออพี่อาจจะไม่ดูถูกเรา
บ่
ไม่อยากมาขึ้นที่ใส่มาได้หืม
เอามา
ขาดจะได้
ขี่กันเยื่อขึ้นตายจ้ะ
เบิ่ง
ให้มันแบบยังสิล้มเอา
ไม่ยังก็ใส่ว่าไดในเมื่อยายหญิงก็ยังใส่ได้นั่นเห็นบอก
นั่น เออเออนั่นนั่น
พอดีเห็นบอก เห็นบ่
ใช่ซ้อมนั่นละ
เบิ้งไปอดเป็นหยังคือสิบ่ได้
ว้าคุณต่อขาได้ดีเนี่ย
ซ้อมนี่ละ
ไม่ค่ะ
โอ้ย ว่าแม่นมันเป็นเสียส่งใหม่เลย
มันเป็นเสือส้มอันนี้ค่ะ
บัว
อ๋อ
นี่แหม่มันเป็นเอาลงไหม
เขาใส่ซ้ำนั่นแล้วเขาก็มัด
เออ
นี่นี่ไหม
บ่ใส่นนท์
โอ้ยพี่น้องข่อยเมื่อย
นี่ไหม
เอาอีมากอีมากเขาใส่อยู่
นี่ไหม
เดี๋ยว
อีมากอีมาก
ไอ้หนูกี่ก็ใส่ได้แล้วนะ
นี่
ไอ้เย้า
อุ้ยเสือข่อยบักเขือนึงได้นั่น
ไม่เย้ามัดไว้เอา
เข้าไปเนาะไม่คือดู
นี่แม่ยายต่อม
ยัง
ไม่อยากสิใส่มาได้
อันนี้ว่าได้เอาไว้ยาวนี่
คือว่าสิให้อีมาสั่น
โอ้ยเห็นมากับสันอีมาก็เป็นชายแท้แล้ว
สุดงาน
โอ้ยมาข่อยลองมึงค่ะข่อยสิใส่ตัวนั้นข่อยใส่ตัวนี้คือกลัวได้กว่า
เออลองเบิ่งลองเบิ่ง
สุดคู่กับมี
ยีนี่
สุดไปด้วยบ่
ล่าสุด
สุดจุ๋ยเนี่ย
สุดคู่
แม่สุดยอยู่
แล้วมักสื่อสุดเสียดเนาะ
เออสุดซุ่มนี่แหละตัวอันบ่เห็นแล้วใส่ดนล่ะ
แล้วมักสื่อสุดเสียดเนาะไม่เยาเนาะ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ตะทุบขาก็บ่ได้เดียว
เออ สุดข่อยนี่ล่ะข่อยเอาให้มันมันตัวใหญ่
จะสร้างบ้านบ่
มันใส่ไปทะริมทะเลอยู่นี่ตอนนั้น
ใส่เอามาเลยขอใส่เบิ่ง
เอาแม่เนาะ
เออให้คู่เตอให้คู่เตอ
ที่ไปเที่ยวริมทะเลเอ้ออี
คู่เตอใส่ได้คู่เตอใส่ได้คู่เตอสู้หนักมากขอยสิใส่
โอ้แม่น ที่ไปเที่ยว ไป ไปเที่ยวริมทะเลตอนนั้น
เอา
ขอยสิไปใส่ย่ามขอยเป็น
สูตรนอนจากไว้
ย่าไปไหนย่าไปอยู่น้ำบัว
เสื้อผ้าเยอะมากนะคะทุก
เออนั่งก็นอนอยู่ห้องกับผัว
สูตรนอนดีแยกไว้นะ
คน
สุดนี้ก็จอมเจอใส่ได้ไหม
ข่อยใส่ได้อยู่เด้นี่
ไป
สุดนี้
กูละเมื่อยเลย
ก็เอาไว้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 
มา ไปขั้นฟูขั้นเพิ่มเลยนี่มา
กูมากูมา เอาไว้ให้มักนวดก็ได้
เออเอาไว้ติล่ะให้ไอ้นั่นตัวไอ้นั่นก็ใส่ได้เด้นั่น
อ่ะสุดแขน
มึงใส่ถือทางบ่
สุดแขนตึงตึง
พี่น้องเบิ่งป๊าดเพียงใดสิมีตู้ใส่เอาว่ะคือหลายแท้นั่นก็สิมีตู้ใส่
ลุกลุก ลุก นั่นเห็นบ่มันน่ะคือเหล้า
มี
อุ้ยสุดสวย
ตัวล่ะเอ อ เห็นบ่
กินมึงเลย
เสือไปเลยนี่
สวย
นั่น
โอ้ยเสื้อแฟน
ใส่นอนก็หัวว่ะ
แบบ
ข้างล่างนี่ใส่
คนหลังก็เถอะ
เออ
เลย
ใส่ลูกคืน
คอยใส่คอยว่าจะบ่ได้สองคน
มันไปใส่มาเลื่อนมากันเห็นไปใส่เห็นพ่อ
จ้า
นั่น
มาท่าไหน
ตาสวยไหม
สวยไหมล่ะ
เออใส่สุดนี่แหละหุ่นดีเลย
ไหน
น่
อ่ะ
ดัก
าเอาคิวเลย
ถ้าตามจริงอ่ะถ้าถ้าอยากให้ของสูตรอ่ะไม่ต้องใส่ก็ลิกิ่งตัวนี้แล้วสิคือนั่นเนาะเนี่ยฝรั่งเขาใส่แบบนี้ล่ะ
เออ
เอาความจริงมาเลยจักจัง
เออจริง
เรียกว่า
พี่น้องเบิ่งเสื้อผ้า
โอ้ยส่งไปหาเก็บเห็ด
อีนนท์ใส่
เออส่งเจ๊เฮ็ดข่อยได้นั่น
โอ้
บ่เสื้อเอาเอา
เจ้าเจ้าเจ้าอีเจ้า
บ่เสื้อเอา
เจ้าเจอเลย
ยืดมากเลย
ยืดมากจริง
เอาเห็นแม่
ส่งใส่นอนนั่นน่ะ
ส่งอีมาเอาไปอีมาใส่
ลมผัดมิ่ง
เอาสุดหนึ่งใส่
อืมพี่น้องเบิ่งเออมันมาใส่ดอกอีมาก็ได้
อะไรเนี่ยเฮ้ย
ป๊าดเสื้อผ้าจั่งใดมาหลายแท้
บัวแม่มันเลยมัน
เอามันก็ไก่ไปเสียเยอะ
มันง่ายหรอก
จากสุดเสียกลายเป็นเสียยืด
เอาเสื้อห่อหน้าไปเก็บ
แม่
เออห่อหนาซื้อมันห่อกับอะไรหรอมัน
เห็ด
อ๋อ
ง่ายแล้ว
เจ๊ยาวมองติล่ะ
เบ
พอดีเลยอ่ะคุณโต
ยใส่ได
ใส่ได้แล้วครับ
้คุณโจ้ใส่ได้
ยายหญิงใส่มันก็โตหอดนี่ไปใส่มันก็ได้ซ้ำนี้
เอาเป็นคนละแบบเลย
กะย่าหญิงแล้วอ่อนขา
เป็นคนละทรงเลยเลย
สั่นหรือเปล่า
มึงต้องใส่ลิกิ่งนะมีนนท์
โอ้
พี่น้องเบิ่งป๊าดเยอะมากโอเค
ผู้ใดที่ใส่ตัวนี้
ไปไปเรียกผ้ากันต่อจ้าทุกคน
เอายายหญิงคือเจ้าสุด คือ
อืม
เสื้อขอโดด
ใส่นอนย่ามหนาวเบิ่งอยู่ด้วยน่ะ
โอ้ยมันไล่ขวาง
มันเป็นหยัง
หนายาวมันบ่นี่
เออได้อยู่เลย
เสือ
ใช่
เสียหน่อยบ่
เสียอีมากเด้นั่นอีมากเอาให้เจ้าไปใส่มื้อเด่นหวานสั่งมาหมันมาใส่มันตัวใหญ่
รู้สึกเห็นเอาเพียรใส่ดูอยู่ตัวนี้
บอนบ่ได้ใส่เกียร์เอาไปบวนข่อยลูกไปไม่ใส่บวน
เสืออีมากมันสั่งมาหมันตัวใหญ่อันไหนพออันใส่มือพออันเปียก
นี่
เสียใส่เก็บเห็ด
เจ็บเห็ด
อืมโอเคจ้า